วันนี้คุยกันต่อนะครับ เรื่องการปรับค่าตอบแทนให้กับหมอโรงพยาบาลชุมชนในชนบทเนี่ยนะฮะระหว่างปลัดกระทรวงสาธารณสุข และก็ประธานชมรมแพทย์ชนบทนะฮะสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
สวัสดีครับ
อันนี้เมื่อวานนี้เป็นเรื่องหลักการ ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าทางไหนถูกทางไหนผิด อันนี้ผมคนกลางนะฮะ
ครับ
มันก็ต้องให้อนาคตเป็นคนตัดสิน
ต้องครับ
ทางนี้ยืนยันว่าถ้าเดินหน้าระบบเหมาจ่าย
ครับ
ส่วนหนึ่ง แล้วก็เปลี่ยนเป็น P4P อีกส่วนหนึ่ง
ครับ
สมองไหลแน่
ใช่ครับ
กระทบกระเทือนแน่แพทย์กับทันตแพทย์
ครับ
ทางนี้ยืนยันว่า จะทำให้เกิดความเป็นธรรมมากขึ้น และจะมีสิ่งอื่นที่ดึงดูดนอกจากอัตราเบี้ยเลี้ยงเหมาจ่าย ที่ผ่านมาในโรงพยาบาลขนาดใหญ่กับขนาดกลางเนี่ยมันเหมือนกับมันได้ในอัตราที่ทำให้เกิดความรู้สึกไม่เป็นธรรมกับโรงพยาบาลขนาดเล็ก ก็เลยไปหาวิธี ทำให้โรงพยาบาลขนาดกลางกับขนาดใหญ่มาประเมิน P4P เพิ่มขึ้นผมถามถูกไหม
คือผมคิดว่ามันมีส่วนหนึ่งของการที่จะเป็นการเบี้ยเลี้ยงเหมาจ่ายในพื้นที่ของการเสียโอกาส
อ่า
ด้วยเช่นเดียวกัน
อ่าอ่า
นะครับเช่นโรงพยาบาลชุมชนในเขตชุมชนเมือง
อ่า
นะครับเช่นบางโรงพยาบาล
อ่า
ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่า ในส่วนตรงนี้เองเนี่ยเบี้ยเลี้ยงเหมาจ่ายเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งที่ในการทำงานของโรงพยาบาลชุมชนในเขตชุมชนเมือง
อืม อ่า
กับโรงพยาบาลที่ถือว่าไม่ได้อยู่ในเขตชนบทเนี่ย
อ่า
ตรงนี้เป็นส่วนที่ทำให้มีความแตกต่าง ดังนั้นถ้าปรับตรงนี้แล้วมีเรื่องของการจ่าย P4P ด้วย
อืม
ก็จะทำให้มีความเหลื่อมล้ำระหว่างภายในวิชาชีพเองน้อยลง
หลักแก้ความเหลื่อมล้ำเลยเอา
ใช่
คือผมอธิบายง่ายนิดเดียวครับเราเป็นพี่น้องกันเชื่อไหมครับวันนี้เนี่ย
ตรงนี้ก่อนนะ
พวกโรงพยาบาลที่เป็นออกมาเคลื่อนไหวช่วย
ฮะ
เป็นโรงพยาบาลที่ได้เบี้ยกันดาร
อ่า
ที่ยังไม่ได้ถูกปรับเปลี่ยน
ฮะ
หรือปรับเปลี่ยนน้อยมากคือโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลแสดงว่าอะไรเราไม่ได้เกิดความรู้สึกเลยว่าโรงพยาบาลที่อยู่ในเขตเมืองเนี่ยมันเหลื่อมล้ำกับเราหรือเอาเปรียบเราเพราะอะไรเพราะว่าเรามีพูดง่ายๆว่ามีพฤติกรรมในการควบคุมกันการภายในแบบพี่แบบน้องกันอย่างดี
อืม
จนกระทั่งผมเองไม่เคยอิจฉาคนที่อยู่โรงพยาบาลใหญ่ในเขตเมืองในกรุงเทพมหานครใกล้ๆเลยเพราะเรารู้ว่าอะไรเรารู้ว่าหนึ่งจำนวนหมอที่เขามีอยู่เนี่ยเขาไม่ได้เยอะเกินอย่างเช่นโรงพยาบาลบางบัวทองที่ทุกคนชอบพูดถึงบ่อย
อืม อ่า อ่า อ่า
ประชากรก็ 250,000 นะ
อ่า
คุณต้องถูกมอบหมายในการดูแลแต่ว่าเขามีหมอเท่าไหร่ 7-8 คน
อ่า
เพราะเขาไม่ได้มีหมอเยอะสองเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ย
คือโรงพยาบาลบางบัวทองเนี่ยเป็นกลุ่มที่เป็นโรงพยาบาลขนาดเล็ก
ถูกต้องฮะ ที่ถูกมองไม่
ที่ถูกปรับมาเป็นโรงพยาบาลชุมชนเมือง
เป็นโรงพยาบาลกลางๆที่ถูกปรับมาเป็นชุมชนเมืองแต่วันนี้ผมไม่รู้สึกว่าผมเอาเปรียบเขาเอาเปรียบเราตรงไหนเลย
อ่า อ่า ชุมบางบัวทองเป็นเมืองแล้วเหมือนกรุงเทพเลยฮะ
ถูกต้องเพราะอะไรเพราะว่าบางบัวทองเป็นเมืองก็จริงแต่ว่าเวลาเมืองเราจะดูที่สถานที่เราจะดูแค่เซเว่นอีเลฟเว่นเหมือนวันนี้ยกตัวอย่างเลยที่เกิดแพทย์ลาออกอยู่ที่โรงพยาบาลบ้านฝาง
อ่า แต่ อ่า อ่า
ห่างจากโรงพยาบาลจังหวัดขอนแก่นเท่าไหร่ไหม22 กิโล
อ่า
22 กิโลเท่านั้นที่ใกล้นะฮะแต่ว่าในความเป็นจริงต้องไปดูสภาพการทำงานในโรงพยาบาล
อ่า ดูแลผู้ป่วยเยอะเครื่องไม้เครื่องมือไม่พอ
ใช่ครับ ใช่ครับมีเทสโก้โลตัสใหญ่เลยนะฮะเอ็กซ์เพรสอยู่ตรงโน้นไม่ได้เดือดร้อนเลยแต่ว่าเขาไม่มีเครื่องมือต้องถูกตามมีจำนวนหมอที่น้อยไม่ได้มีมากมาย
อ้าวกระทรวงไปคิดแทนเขาทำไมเขายืนยันว่าเขาอยู่ของเขากันได้ไม่ได้รู้สึกเหลื่อมล้ำอ้าวคุณหมอคุณณรงค์ฮะ
นั่นแต่ผม ใช่
ผมคิดว่ามันคงต้องเปรียบเทียบในหลายๆเรื่องนะครับอย่างโรงพยาบาลชุมชนในเขตเมืองเนี่ย
อ่า อ่า
ถ้ามองมิติที่เป็นเรื่องของ การที่เสียโอกาส
อืม
เพราะฉะนั้นโรงพยาบาลชุมชนในเขตเมืองก็ไม่ได้เสียโอกาส อย่างที่เป็นโอกาสที่เสียไปของโรงพยาบาลชุมชนในเขตชนบท
ฮะ
นะครับ ความเป็นเมืองชีวิตของครอบครัว
อืม
การเรียนต่อของลูก
อืม
นะครับ ในขณะที่ ปริมาณงานเนี่ยนะครับก็จะเป็นส่วนหนึ่ง
อืม อืม
นะครับที่จะเปรียบเทียบระหว่างโรงพยาบาลชุมชนในเขตเมืองกับโรงพยาบาลจังหวัดและโรงพยาบาลชุมชนในเขตชนบททั่วไป
อืม ฮะ คือโรงพยาบาลชุมชนในเขตเมืองเนี่ยถูกปรับถ้าเดิมเนี่ยเขาเคยได้ผมยกตัวอย่างนะฮะ
นะครับ ครับ
เขาเคยได้เช่นพื้นที่ก็อาจจะเป็นอย่างบางบัวทองอย่างนี้เนี่ยถือว่ากลุ่มไหนฮะ
กลุ่มชุมชนเมืองครับ
นะฮะปีที่1 ถึง 3เท่าเดิมถูกไหมฮะ
ครับใช่ครับ
ปีที่4 ถึง 10เนี่ยจากเดิมได้ 30,000ลงมาเป็น 12,000ปีที่11 ถึง 20จากเดิมได้ 40,000ลงมาเหลือ 15,000อันนี้ตัวอย่างจะๆเลย
ครับ ครับ ก็ทีนี้เงินที่อ้างเหมาจ่ายลดลงแล้วก็มาตั้งรวมไว้เป็นสำหรับการจ่ายครับผมแล้วก็มี
อันนี้คือเหมาจ่ายลดลง T4P
1% on top ลงไป
1% เติมลงไปอีก
ครับเพื่อ ที่จะให้ทุกคนเพราะว่าในของโรงพยาบาลบางบัวทองซึ่งมีแพทย์อยู่ประมาณ
on top
17-18 คนเนี่ยนะครับก็จะมีก้อนนี้อยู่สำหรับการที่จะให้ค่าตอบแทนตามผลการปฏิบัติงานซึ่งผมได้เรียนแล้วทั้งด้านรักษาพยาบาลด้านส่งเสริมป้องกันโรคด้านควบคุมครับใช่
คือทุกด้าน เดี๋ยวมาดูคุยกันเรื่อง P4P แต่ว่าทางนี้กำลังอธิบายว่า ข้อที่หนึ่งคือเงินทุกอย่างมันยังอยู่ที่เดิม
ครับใช่ครับ
ถูกไหมฮะโรงพยาบาลบางบัวทอง ที่คุณเคยได้คนละ 40,000 สมมติเนี่ยนะ 40,000 30,000 ถึงจะลดลงมาสำหรับเหมาจ่ายแต่เงินที่หามาทั้งหมดอยู่ที่เดิม
ครับผม
ไม่ได้ไปที่อื่นถูกไหมฮะ
ครับใช่ครับ
อยู่ที่เดิมกระทรวงจัดให้เพิ่มให้อีก 1%
ครับ
เติมลงไปอีกแล้วหมอก็ตามภาระงานก็คือหมอทุกคนในโรงพยาบาลเดิมนั่นแหละ วัดตามผลงาน เอาเงินเดิมนั่นแหละมาเกลี่ยกันใหม่ฟังดูก็มีเหตุผลนะหมอ
คืออย่างนี้ครับ คือกระทรวงเนี่ย ขออนุญาตพูดไม่รู้จะใช้คำไหนในเวลาจำกัดหาคำ สุภาพไม่ได้นะอาจจะแล้วก็ไม่อยู่กับร่องกับรอย แต่วันที่เกิดเหตุการณ์ที่ kick off คือ รัฐมนตรีปลัดแล้วก็รัฐมนตรีช่วยมาให้นโยบายกับกระทรวง พวกเราทั้งหมดในวันที่ 12 มีนาคมได้ให้นโยบายมาอย่างนี้ครับว่ามีการปรับเปลี่ยนลักษณะอย่างนี้ไม่มีการเพิ่ม 1% นะครับนั่นก็ต้องเอาให้ฟังให้ดีก่อน 1% ไม่เคยมีการพูดถึงตอนนั้นพูดแต่เรื่องของความเป็นธรรมว่าไม่เป็นธรรมในระหว่างวิชาชีพกับในโรงพยาบาลเดียวกันหมอดูเหมือนจะได้เยอะไปเมื่อเทียบกับพยาบาลซึ่งในขณะที่พยาบาลต้องเรียนนะครับว่าเบี้ยเลี้ยงเหมาจ่ายไม่เคยถูกกำหนดเพราะว่าเป็นนักเรียนทุนของกระทรวงสาธารณสุขไม่ใช่นักเรียนทุนรัฐบาลไม่มีมติครม.แต่พอหลังจากที่มันมีปี 51 เราก็เพิ่มขึ้นมาจากเดิมที่ไม่มีเลยเป็น0 บาทเป็น
ไม่เป็นไร
200 บาทต่อพันแต่ละบาท
คือไอ้ 1% ไม่รู้โผล่มาจากไหนทีหลังถูกไหมอันนี้ก่อน
เพิ่งมาโผล่ทีหลังหลังจากที่เราเคลื่อนไหวแล้วในวันที่ 13 มีนาคมนี่คือมันมีหลาบ3เฟสเลยนะ
ข้อต่อมา
ซึ่งเกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับเช่นวันที่ 12 เนี่ย kick off มันมี3เฟส
อ่า
นะครับอันที่2ก็คือ 19 มีนาคมพอมีการเคลื่อนไหวต่อปรับแก้เหลือ2เฟส
อ่า
31 มีนาคมเหลือ2เฟสใหม่
อ่า
นะครับในเฟสที่1เนี่ยนะครับไม่ได้เป็นอย่างที่ต้องเรียนว่าท่านปลัดพูด
อ่า
นะครับเช่น โรงพยาบาลขนาดเล็กพื้นที่ปกติเนี่ยถ้าเป็น 11 ปีถูกตัดไปทันทีนะครับใครอายุราชการเกิน 21 ปีขึ้นไปหายไปแล้วก่อนนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่ามีแพทย์ท่านหนึ่งอายุ
อันนี้ตัดด้วยนะฮะ
ทำงาน 21 ปีขึ้นไปในเฟสแรกนะครับเหลือแค่
ฮะ
30,000 นะครับ
เออ
ไม่ใช่ 50,000 อย่างที่คิดท่านคิดนะครับไม่ใช่หายไปไหนแล้วที่2วิธีเวลาการคิดเฟสในเฟสที่2เขาปรับลดไปอีก
เออ ฮะ
50% แล้วพอเฟสที่3นะครับชุมชนเมืองกับปกติเหลือศูนย์เลยนะครับ
เออ
ให้เปลี่ยนมาเป็นอันนี้แทนหมดเลย
P4P หมด
ปลดอาวุธปืนเลยนะฮะปลดอาวุธปืนแล้วเหลืออยู่ P4P แทนหมดเลย
อ้าว เข้าใจแล้ว
นี่คือเจตนารมณ์ที่ทำให้มันเกิดการเคลื่อนไหวว่าอ๋อแสดงว่า
คือไอ้ที่เห็นเนี่ยไม่ใช่แต่ที่สุด มันยังจะมีสู่เป้าหมายคือตัดเหมาจ่ายหมดเลย
เป็นเหมาจ่ายหมดเลยจนกระทั่งเหลือตรงนี้เป็นศูนย์ปกติ
ตัดทิ้งหมดแล้วก็มาเป็น P4P หมด
ถูกถ้ามองในเจตนารมณ์ก็คือวิธีคิดของกระทรวงมองว่าพื้นที่ระดับปกติของโรงพยาบาลชุมชนด้วยกันประมาณ500กว่าโรง
อ่า
ชุมชนในเขตเมืองอีกประมาณ30กว่าโรงเนี่ยไม่ต่างอะไรกับโรงพยาบาลจังหวัด
อ่า อ่า
ซึ่งผมมองว่าเขามองแค่ภาพเฉยๆแม้กระทั่งอย่างเงี้ยโรงพยาบาลบ้านฝางเนี่ยห่างจากโรงพยาบาลจังหวัดแค่20กิโลดูระยะทางอย่างเดียว
อ่า อ่า
ดูเซเว่นเอเลเว่นแต่ว่าหมอที่ไปอยู่จริงๆเนี่ยเขาเกิดความรู้สึกโอ้โหมันไม่ไหวโดนตามทั้งวันทั้งคืน
อ่า อ่า
แต่ว่ากระทรวงสาธารณสุขมองอย่างนี้แล้วเพราะถ้าจะไปเก็บแต้มสะสม P4P ผมถามว่าถ้ามันเหมือนกันทุกอย่างหมดเลย ไม่มีอันนี้ เขาไปเก็บแต้มในเมืองดีกว่าไหมครับ ดีกว่ากันเยอะเลยไปเก็บแต้มเอกชนดีกว่ากันไหม
เอาตรงนี้ก่อนเอาตรงนี้ก่อน
ดีกว่ากันเยอะเลย
คุณหมออธิบายฮะฟังทางนี้เนี่ยเฟสสุดท้ายไปกันใหญ่เลยนะฮะ P4P ล้วนเลยฮะ
คือผมคิดว่าที่เราคุยกันเนี่ย ผมตั้งต้นด้วย ระหว่างวิชาชีพด้วย
อืม
นะครับแล้วก็ภายในวิชาชีพเองเนี่ยผมคิดว่าถ้าเราลองดูข้างในเนี่ยนะครับของเงินเนี่ยที่ได้แต่ละวิชาชีพ
ฮะ อ่า อ่า
เนี่ยก็จะเห็นว่าตรงเบี้ยเลี้ยงเหมาจ่าย
อ่า
สร้างความแตกต่าง
อ่า
นะครับให้กับวิชาชีพร่วมกันนะครับ
ไม่มันต่างกันขนาดไหนคือผมคนนอกนะผมไม่ได้เข้าใครออกใครนะแต่ผมพอเข้าใจได้ว่าแพทย์มาทันตแพทย์
ครับผม ครับผม
เขาเรียนมายากกว่าเขาใช้เวลามากกว่าถ้าเบี้ยอันนี้ผมไม่รู้ข้อมูลมาก่อนนะฮะ ถ้าเขาจะมีเบี้ยเลี้ยงที่มากกว่าบุคลากรทางการแพทย์ด้านอื่นผมก็รู้สึกว่ารับได้อันนี้บอกผมมุมมองชาวบ้านนะฮะ จะให้เป็นธรรมขนาดไหน
ผมลองขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับความแตกต่างระหว่างพยาบาลเนี่ยได้ประมาณ
มันต่างกันยังไงที่บอกว่ามันต้องปรับแล้ว
1,200 บาทต่อเดือน
1,200
ครับ
หมอนี่ระดับต่อเดือนคือ 10,000 ถึง 40,000 สมมติยกตัวอย่าง
50,000 บาท
ประมาณ โอ้ก็เยอะนะฮะ
ครับ ครับอันนี้แหละครับที่ทำให้ความเป็นทีมเนี่ยเริ่มหายไป ในทีมสุขภาพดังนั้นเราเลยจึงมองว่าจะทำอย่างไรให้ความเป็นทีมมันเกิดขึ้น แล้วก็พูดถึงเรื่องของความแตกต่างระหว่าง โรงพยาบาลชุมชนกับโรงพยาบาลในเขตโรงพยาบาลจังหวัด
ศูนย์อ่ะ
ถึงเรื่องปริมาณงานนะครับในเรื่องของความยากในการทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการส่งต่อ
อืม
ดังนั้นจึงมองว่า ถ้าเราได้มีการปรับแล้วก็ใช้ตัวเลขของการมาจ่ายตามผลการปฏิบัติงานก็จะทำให้ได้มีการทำงานในส่วนที่จะมีความยากมากขึ้นด้วยนะครับ
ไอ้นี่จะทำให้พยาบาลหรือบุคลากรด้านอื่นได้มากขึ้นไหมฮะ
ก็เรามีเงิน on top สำหรับ P4P ลงไป
สำหรับบุคลากรด้านอื่น
ผมเรียนว่าในช่วงที่มีการพูดคุยกันเนี่ยคงมีช่วงระยะเวลาอยู่
อืม
การพูดคุยกันอยู่ หลายครั้งอยู่พอสมควร แล้วหลังจากนั้นเราก็พยายามจะปรับเพื่อที่จะทำให้ทุกคนเนี่ย ไปด้วยกันให้ได้นะครับ ก็เลยมีตัวเลขที่ปรับออกมา และสุดท้ายที่ครม.ได้มีมติเมื่อ31มีนาคมเนี่ย
ที่ผ่านมานี่เอง
ครับก็คือให้ผสมผสานระหว่างเบี้ยเลี้ยงเหมาจ่ายกับเรื่องของ
P4P
การจ่ายตามผลการปฏิบัติงานนะครับ
บทสรุปก็คือมันจะไม่ไปสู่อัตราเหมาจ่ายกลายเป็นศูนย์ไม่มีใช่ไหม
ครับไม่มีครับไม่มี
อันนี้คือสุดท้ายแล้วไหม
ครับใช่ครับแล้วก็หลังจากผ่านครบ1 ปีเนี่ยเราก็จะประเมินว่าผลดีผลเสียเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็จะได้มีการเข้าสู่ปีที่2ต่อไปครับอันนี้ก็คือมติครม.
ยืนยันตรงนี้นะ
ครับใช่
ไม่ใช่อย่างที่คุณหมอเกียงศักดิ์บอกนะ
ครับ
ตกลงเอาล่าสุดคือ 1% เติมเข้ามาแล้วก็แค่นี้จบไม่มีเฟส2เฟส3จนเหมาจ่ายหายไปยืนยันนะฮะเอาคุณหมอฮะ
จริงๆมีเฟส2ครับ เพราะเฟส2ในมติครม.บอกว่าเฟส2เนี่ยกระทรวงสาธารณสุขเป็นคนเสนอเฟส2เข้าไปอยู่นะครับแต่มติครม.เนี่ยหาทางช่วยหาทางลงให้ก็เลยบอกว่าไอ้ตรงนี้เนี่ย rate ตรงนี้พับไว้ก่อนแต่ว่าต้องประเมินอยู่ดีซึ่งถ้าสมมติในวันนั้นกระทรวงสาธารณสุขบอกปรับ rate ก็ได้อยู่ดี ต้องเข้าใจก่อนนะฮะและประเด็นที่2ก็คือว่า
เฟสที่3เนี่ยนั่งยืนยันตรงนี้แล้วคุณหมอ
ยืนยันไม่ได้หรอกครับเพราะว่าปลัดก็ไม่รู้จะอยู่ได้กี่ปีเพราะว่าอายุราชการเกษียณอายุราชการก็3 ปีแล้วพอถึงเวลามันมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานี่ต้องประเด็นที่ข้อหนึ่งนะเพราะมันขึ้นอยู่กับรัฐบาล
ผมคนกลางนะ
ครับ
สมมติเอาแค่นี้ได้ไหมสมมติแค่นี้เลยปรับแค่นี้
ไม่ได้ ไม่ได้ครับเพราะว่าไม่มีเหตุผล
ขอผสมผสานนิดหน่อย
ไม่มีเหตุผล
แล้วหยุดแค่นี้ไม่ทำอะไรมากกว่านี้ฮะ
ไม่มีเหตุผลเพราะว่าบอกแล้วอันที่หนึ่ง คือผมอยากจะให้วิเคราะห์ทีละประเด็นที่ตอนที่บอกว่ามีความจำเป็นต้องทำทีละเรื่องอย่ากลับไปกลับมา ประเด็นครั้งแรกสุดบอกว่าเป็นภาระกับงบประมาณ ผมก็บอกว่ากระทรวงสาธารณสุขพูดเองนะครับ 91,000 ล้านเป็นเงินทั้งหมดเลยนะฮะ แล้วในเงินก้อนนี้เป็นเงิน 3,000 ล้านสำหรับในการที่จะแก้ปัญหาทำให้หมอไปอยู่ในชนบทเพื่อดูแลประชากร
ผมเข้าใจแล้วตรงนั้น
เพิ่มขึ้นนี่เข้าใจถูกไหมมันคุ้มค่าไหมประเด็นที่หนึ่งบอกไม่เป็นภาระแน่เพราะเมื่อเทียบแล้วเป็นแค่ 3% ของ 91,000 ล้านและเป็นแค่ 1% ของระบบสุขภาพหมดแต่ดูแลคน 70% รัฐบาลต้องถ้าผมเป็นนายกผมก็บอกว่าใช้ภาษีแทนประชาชนเนี่ยคุ้มแน่ในการดูแลคนอันนี้คือหนึ่งภาระก็ตอนหลังบอกว่าภาระไม่ใช่ละเพราะบอกว่าเป็นความไม่เป็นธรรมระหว่างผมจะตีเทละเรื่อง
ไม่เป็นธรรมระหว่างบุคลากรโรงพยาบาลเดียวกันและต่างโรงพยาบาลในอาชีพเดียวกัน
ในกลุ่มโรงพยาบาลชุมชนด้วยกันซึ่งผมก็ตอบชัดว่าไม่ใช่แน่นอนไม่ใช่เหมือนกับที่ท่านปลัดพูด
ไม่งั้นคงไม่ออกมารวมกันเคลื่อนไหว
ถูกต้องอันที่สามก็คือ ระหว่างโรงพยาบาลจังหวัดกับโรงพยาบาลชุมชนก็บอกแล้วว่ามันคนละเรื่องกันเพราะว่าตอนนี้คุณเกิดมีปัญหาเกิดขึ้นแล้วสองนะครับในการเปลี่ยนแปลงในเวลานั้นนะครับเรามีการเปลี่ยนแปลงค่าตอบแทนนอกเวลาให้ด้วยนะเพิ่มอีก 50% จนกระทั่งค่าตอบแทนเพิ่งเรียนตามตรงนะครับ overtime บางคนได้ 200,000 นะครับแต่ชนบทนี่ได้คนละหมื่นกว่าบาทนี่ต้องเรียนอย่างนี้ตามตรงแต่ว่าเรียนตามตรงเราไม่ได้อิจฉาเลยก็ถือว่าเราพอใจในสิ่งที่ตรงนี้มันมีอยู่ แล้วก็สามก็คือตอนนั้น P4P ก็บอกว่ามันจะเกี่ยวข้องกับ กับพยาบาลที่อยู่ในโรงพยาบาลเดียวกันเราก็บอกว่าก็พยายามจะปรับลดเงินก้อนนี้เพื่อไปให้พยาบาลแต่พอตอนหลังพอเกิดการเคลื่อนไหวบอกว่าวงเงินวิชาชีพใครวิชาชีพเรานะครับแล้วจะเพิ่มให้ 1% ถูกไหมครับมันก็เลยเราก็เลยงงว่าสับสนคืออะไรแล้ว 1% นะครับ
ตรรกะอธิบายไม่ได้อ่ะ
แล้ว 1% ผมยกตัวอย่างเช่นว่า 1% ก็คืออย่างเช่น 30,000 บาท 1% เท่าไหร่รู้ไหม300 บาทจากเดิมต้องมานั่งเก็บข้อมูลต้องมีแล้วมีปัญหาว่าเครื่องมือที่เอามาใช้ก็ยังไม่พร้อม
อันนี้สมมติถ้าผมยึดตามโมเดลล่าสุดที่คุณหมอบอกก็ยังไงก็ไม่ยอมถึงจะเพิ่มไป 1% ร้อยอะไรก็แต่เงินมันก็อยู่ที่เดิมทีนี้ในโรงพยาบาลเดียวกันใครทำมากได้มากใครทำน้อยได้น้อยรับไม่ได้เหรอมันก็มีเหตุผลนะ
เพราะว่า ระบบบริการ
มันก็ไม่ได้ดูดเงินออกไปไหน
ต้องฟังให้ดีระบบบริการสุขภาพเนี่ยมันไม่ใช่เป็นแบบใช้แต่ปริมาณในการทำผมยกตัวอย่างนะครับสมมติว่าโรงพยาบาลแห่งนี้มีหมออยู่2คนคุณสรยุทธ์เนี่ยเป็นคนที่คุยเก่งแล้วก็เป็นคนที่ชอบตรวจละเอียดแล้วก็คุยกับคนไข้ครั้งหนึ่งผมว่า15 นาที ท่านปลัดเนี่ยก็เป็นคนตรวจเร็วนะฮะแต่ไม่ใช่ไม่มีคุณภาพนะตรวจเร็วสมมติว่าวันหนึ่งตรวจได้20เคสคุณสรยุทธ์ตรวจได้5เคส
ครับคุณหมอได้
ในบริบทที่เขาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะเพราะทุกคนต่างคนต่างทำงาน8 ชั่วโมงเท่ากัน
แล้วแต่ความถนัดอ่ะ
พยาบาลหน้าห้องไปตรวจเจอคนไข้คนหนึ่งนะฮะในอดีตเจอคนไข้ที่พูดตรงๆมากเรื่องคุยยังไม่รู้เรื่องเขาก็ส่งคุณสรยุทธ์ดีกว่า เพราะเป็นระบบเก็บสะสมแต้มใหม่คุณสรยุทธ์ได้5แต้ม ท่านปลัดผมได้20แต้ม แล้วอย่างนี้มันวัดได้ยังไงมันวัดได้แต่ปริมาณ
ไม่สะท้อนปัญหาในวิธีการปฏิบัติในทางปฏิบัติ
มันไม่สะท้อน แล้วก็ข้อสำคัญ การทำงานอยู่ในโรงพยาบาลชุมชนเนี่ยเนื่องจากมันคุมกันเองโดยปริยายเช่นมีหมออยู่ 3-4 คน สมมติเรามีหมอ3คนคุณสรยุทธ์หายไปผมก็ต้องบีบคุณสรยุทธ์เองไม่จำเป็นต้องมานั่งเก็บ
คน
P4P การให้คะแนนเพราะว่า
ยืนยันอย่างนั้น
ยืนยันอย่างนั้น
คุณหมอณรงค์ฮะ
ความจริงเนี่ยมันมีความจริงอยู่หลายประการ ถึงเรื่องของการที่ทำงานแทนการที่ทำงานมาก
เขาดูแลกันเอง
ครับอันนี้เนี่ยครับที่เป็นดูแลกันเองนะความจริงในพื้นที่ก็คือขณะนี้เนี่ยการทำงานในโรงพยาบาลชุมชนเนี่ยมีหลากหลาย นะครับเพราะฉะนั้น ผมเชื่อใน 2-3 เรื่อง หนึ่งในเรื่องของจรรยาบรรณ สองในเรื่องของมาตรฐานนะครับและเรื่องของคุณภาพ
ครับ
นะครับผมก็ไม่เชื่อว่ากลไกการเงินเนี่ยจะทำให้ทุกคนเนี่ยนะครับจะทำให้แพทย์เนี่ยเปลี่ยนจรรยาเปลี่ยนวิธีการเปลี่ยนเรื่องของการที่จะดูแลคนไข้นะครับเพราะฉะนั้นคนที่ทำอย่างไรก็จะเป็นอย่างนั้นแล้วก็เชื่อว่าตรงนี้เนี่ย
ไม่เกิดสมองไหลขนาดที่บอก
ไม่ใช่ครับแล้วก็คิดว่าคนที่ทำงานนะครับแล้วก็
ยืนยัน
ทำงานได้อย่างได้มาตรฐานและมีจรรยาบรรณเนี่ยกับการเก็บข้อมูลตรงนี้จะเป็นสิ่งที่ทำให้เขาได้รับค่าตอบแทนที่เป็นเหตุเป็นผล
เพราะฉะนั้นยืนยันระบบนี้
ครับ
คุณหมอก็ยืนยันว่า
ผมก็วันนี้ไม่ต้องพูดอธิบายมากแค่ไม่กี่วัน น้องเขาพูดออกมาชัดเจนแล้วนะครับ ว่าเขาลาออกเพราะเขา รู้สึกถูกเหมือนลดทอนศักดิ์ศรีในสิ่งที่กระทรวงสาธารณสุขมองไว้คนมีอยู่ขั้นหนึ่งที่มาจากบ้านฝางนี่ต้องไม่ขออนุญาตไม่เอ่ยนามนะครับ เป็นแพทย์ปกติแล้วเขาขอทุน ODOT ของกระทรวงสาธารณสุขแล้วเขาบอกกับผมเลยว่าเขายากจนเขาก็เลยขอรับทุนแล้วยอมรับเงื่อนไขได้ค่าตอบแทนช่วยในระหว่างเรียนแต่ว่าต้องรับเงื่อนไขว่าใช้ทุนมากกว่าเขา4
คือก็บอกว่าทำงานเต็มที่
เท่าจ่ายเงินค่าตอบแทนค่าปรับมากกว่าเขา5 เท่า พอรับได้เพราะเนื่องจากว่ามองในอนาคตว่าคุณมีความมั่นคงในการที่จะเขาจะอยู่ต่อในชนบทต่อตั้งใจจะอยู่เกิน12 ปีขึ้นไปเพราะวันนี้พอปรับลดลงเขาบอกเขาไม่เอาดีกว่าเพราะว่าไม่งั้นต่อไปนี้เขารีบออกไปก่อนที่เขาจะได้โอกาสดีกว่าเพราะในอนาคตอาจจะต้องถูกปรับลดลงจนกระทั่งไม่เหลืออะไรแล้วเขาก็ไม่สามารถเลี้ยงครอบครัวได้สิ่งที่ผมกังวลคืออย่างนี้ครับสิ่งที่เขาได้มาชักจูงเพื่อให้อยู่ในชนบทคือเบี้ยเลี้ยงเหมาจ่ายแล้วมาทำ P4P มันเกิดปริมาณปัญหาต่างๆมากมายสร้างความแตกแยกในโรงพยาบาลชุมชนลดคุณภาพในการทำงานทนไม่ไหวสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นฮะมันเขาก็หนีไปอยู่คลินิกอยู่โรงพยาบาลเอกชนแล้วใครถือหุ้นอยู่ ที่เราสงสัยอยู่ไม่ได้เข้าหักใครเป็นคนได้ประโยชน์จากการที่รัฐลดค่าตอบแทนลงเขาก็ช้อนตัวเราไปได้ง่ายขึ้น
นี่กำลังจะไล่รัฐมนตรีว่ากันเถอะ
นั่นแหละครับแล้วใครที่เกิดประโยชน์เสียแพทย์แล้วใครซวยฮะ ประชาชนคนรากหญ้าที่เกิดจาก
อันนี้บอกเลยนะฮะทุกอย่างทำเพื่อจะสนับสนุนโรงพยาบาลเอกชนซึ่งต้องการจะเกิด medical hub ใช่ไหมฮะ
ถูก ผมคิดว่าคงต้อง
แล้วคนรากหญ้าจะเดือดร้อนในที่สุด
กลับมาดูเรื่องของข้อมูลของการออกจากระบบของแพทย์นะครับ ซึ่งแต่ละปีเนี่ยก็จะมีแพทย์ออกจากระบบประมาณปีละ600ถึง700 คนโดยปกติอยู่แล้วแม้กระทั่งมีเบี้ยเลี้ยงเหมาจ่ายที่มีผลในปี52และ53นะครับผมคิดว่าตัวเลขตรงนี้เป็นตัวเลขของการออกจากนอกระบบโดยปกติ
อยู่แล้ว
ซึ่งผมถึงเรียนว่าปัจจัยที่ทำให้แพทย์ออกนอกระบบหรืออยู่ในระบบเนี่ยมีหลายปัจจัยเบี้ยเลี้ยงเหมาจ่ายเป็นส่วนหนึ่งนะครับ
ถ้าใช้โมเดลนี้มันวัดกันได้ไหมครับภายใน1 ปีก็เห็นแล้วฮะ
ครับ
สมมติว่าถ้าเกิดออกนอกระบบเฉลี่ยเหมือนเดิมคุณหมอนรงค์ก็ถูก แต่ถ้าเกิดออกนอกระบบมากกว่าเดิม นะฮะ ทางคุณหมอเกรียงศักดิ์ก็ถูก ตกลงจะใช้
ครับ
เราจะยอมทดลองเนี่ย เราจะยอมทดลองให้หมอหายไปจากระบบแล้วก็อย่างยกตัวอย่างง่ายๆสุดยุพราชท่าบ่อมีหมอเวชศาสตร์ฟื้นฟูหายไปแล้วหายไปตลอดเลย แล้วชาวบ้านคนยากคนจน
ไม่มีทางพบกันตรงกลางเหรอ
ผมในมติครม.จะบอกอย่างนี้นะครับว่าผมเชื่อว่าในหลักการเนี่ยให้ผสมผสานระหว่างเบี้ยเลี้ยงเหมาจ่ายกับเรื่องการจ่ายค่าตอบแทนตามผลการปฏิบัติงานและเมื่อครบ1 ปีเนี่ยก็จะให้มีการประเมินระหว่างนี้ประเมินกันอย่างเข้มข้น ผมเชื่อว่ามันจะมีปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ขอลองประเมิน1 ปีไม่ได้เหรอคุณหมอ
เราไปประเมินกับความเป็นความตายคนไข้นะ ผมยกตัวอย่างง่ายๆสุดคือเนี่ยหมอเวชศาสตร์ฟื้นฟูที่ดูแลคนพิการในท่าบ่อคุณหมอท่านนี้เป็นคนอยู่ท่าบ่อนะครับเขาบอกว่าเป็นอันนี้เลยที่เขาผลักดันให้เขาไปอยู่เอกชนเขาเองต้องเขาไม่ได้เดือดร้อนนะเพราะเขาไปรับปืนใหญ่ นะแต่ชาวบ้านนั่นจะเดือดร้อนผมถามว่ารัฐบาลอยากจะปล่อยให้มาทดลองเหรอ ทั้งที่ตรงนี้เนี่ยเราบอกแล้วเราไม่ได้หวังผลเอาคนทั้งหมดอยู่นะฮะแต่มันดีเห็นชัดเจน
เอาไปทดลองเหรอ
ไม่ใช่ทดลองนะครับผมเชื่อว่าในหลักการเนี่ย โดยสิ่งที่ผมคิดว่าทั้งในวงการไหนก็ตามเนี่ยการจ่ายเบี้ยเลี้ยงเหมาจ่ายเนี่ยถือว่าเป็นการดูในการที่แพทย์ในโรงพยาบาลชุมชนควรจะได้รับ
ฮะ
นะครับค่าตอบแทนการเสียโอกาสในระดับหนึ่ง
อันนี้ก็ตรงกันฮะ
นะครับแล้วก็เพิ่มเติมด้วยการจ่ายตามผลการปฏิบัติ
ทำไมไม่จ่าย on top ไป
ตรงนั้นก็จะเห็นต้องไปดูในรายละเอียดของแต่ละโรงพยาบาลด้วยนะครับเรื่องของจำนวนแพทย์เรื่องของปริมาณงาน
ไว้มีโอกาสมาคุยกันอีกทีหนึ่งไว้มีโอกาสนะฮะวัน
ครับผม
ผมขออีกสัก1 วินาทีได้ไหม
นี้เอาหลักการก่อนฮะ เวลาจะหมดแล้ว
นิดเดียวครับ
หมดแล้วหมดไปนานแล้วฮะ
นิดเดียวนิดเดียว กรณีที่กระทรวงสาธารณสุขทำแบบรีบเร่งนะครับแล้วก็ดู เรามีแบ่งเป็นกลุ่มกของโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไป กลุ่มกนี้ผมยกตัวอย่างง่ายสุดคือสมุยเกาะสมุยนะครับปรากฏว่าได้มากกว่าโรงพยาบาล
ฮะ
ถลางกับภูเก็ต
ฮะ
ซึ่งในเฟสที่2เนี่ยเขาจะเหลืออยู่ 5,000 ในขณะที่เกาะสมุยซึ่งเดิมเป็น0 บาท
อ่า
ได้มากกว่า
อ่า
ผมดูแล้วตรงนี้เนี่ยมันน่าตกใจว่าอยู่ดีมาเปลี่ยนทั้งที่บริบทมันเหมือนกัน
อ่า
นะครับแต่ว่าดีกว่าด้วยซ้ำเพราะโรงพยาบาลเกาะสมุยเนี่ยเป็นเหมือนโรงพยาบาลจังหวัด
อืม
มีแพทย์ตอนนี้อยู่16 คน
ฮะ
นะครับแต่ปรากฏว่าโรงพยาบาลชุมชนเดิมที่มีเครื่องไม้เครื่องมือน้อยกว่าตอนนี้ถูกปรับซึ่งเดิมในค่าตอบแทนมากกว่าตอนนี้ถูกปรับลดลงมากกว่าครึ่งหนึ่ง
จะตอบไหมฮะ
คิดว่าน่าจะต้องมองภาพรวมนะครับว่าเงื่อนไขในการกำหนดโรงพยาบาลทั่วไป ขนาดกหรือขอเนี่ยมันมีปัจจัยอะไรบ้างเพราะถ้ายกแต่ละที่เปรียบเทียบเนี่ยก็อาจจะเห็น นะครับความที่อาจจะมีเหตุผลและมีมุมมองในแต่ละเรื่องนะครับ
ไว้มีโอกาสมาคุยกันต่อไว้มีโอกาสวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะ
ครับผมได้ครับ ครับ
วันนี้คุยกันหลักการก่อนสวัสดีครับ